ก็คือเก่าพี่น้องแกะยาง รถจักรยานยนต์เฮานี่แหละจ้ะพี่น้องออกก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮามัดไว้เพื่อเอ่อก่อนหน้านี้เนาะจ้ะพี่น้องมัดพิมพ์ไว้ให้สนิทกันจ้ะ เฮาก็จะมาเริ่มแกะแล้วพี่น้องนี่เป็นฐานขององค์พระแม่กวนอิมเด้อจ้ะ เป็นฐานเอ่อ บัวคว่ำบัวหงายเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็จะแน่นแน่เนาะจ้ะพี่น้องงานสิ่งงานใหญ่ ได้วิธีงัดออก นี่เป็นพิมพ์ขอบปูนเด้อจ้ะพี่น้อง เราจะแกะในส่วนของ ปูนที่ครอบนะคะในส่วนของพิมพ์ปูนที่ครอบออกก่อนจ้ะ อืม นี่จ้ะพี่น้อง เหลืออีกข้างหนึ่งจ้ะ แกะยากอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะดูดเนาะ เนี่ยไอ้พิมพ์เพิ่นจะดูด แน่นนะคะ ดูดแน่นเลยจ้ะ
เดี๋ยวจะเข้าจะเข้า
นี่จ้ะพี่น้องคอยงัดออกเด้อจ้ะออกแล้วจ้ะพี่น้องในส่วนของพิมพ์ขอบที่เป็นปูนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่ ต่อมาเฮาก็จะเอานี่ลูกชิ้นพี่น้อง ลูกชิ้นนี่คือเป็นตัวป้องกันบ่ให้พิมพ์เฮาเคลื่อนนะจ้ะ นี่ออกที่ละ อ่า ที่ละข้างที่ละแผ่นจ้ะ อืม เอากลับมาประกอบพิมพ์ใหม่คือเก่าพี่น้องอ้าวบัดนี้มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว สิมาลอกอย่างแล้วพี่น้องก็จะเห็นเนื้องานเป็นขี้เพิงเด้อจ้ะ ในส่วนของฐาน นะคอยลอก
มันออกเนี่ย
อืม ฐานองค์พระแม่กวนอิมพี่น้อง บัวความบัวงายเนาะจ้ะ คอยมาซ่อมพี่น้องซ่อมได้อยู่จ้ะ นี่พี่น้องไอ้ยางเพิ่นดูดเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดให้งานไอ้เนื้อขี้เพิงหลุดออกมาแต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะเฮาซ่อมได้จ้ะ นี่ เอาย้ำนะเฮาก็ค่อยเอา ไอ้หัวแรงมาจี้เพื่อให้เนื้องานเป็นต่อกันนะจ้ะ เอาไว้ก่อนก็ได้ พี่น้องเขาก็จะเก็บชิ้นส่วนไว้ก่อนเนาะจ้ะ ค่อยหลอกค่อยดึงออกจ้ะพี่น้อง ระวัง นี่ทางนี้พอได้อยู่ นี่ โอ้คุณนะ ค่อยมาส่อมนะจ๊ะพี่น้อง นี่นี่คือบัวความบัวงาย ฐานองค์พระแม่กวนอิมจ้ะพี่น้องนะตักสิบนิ้วเด้อจ้ะ